ครับสวัสดีทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา พูดถึงการเลี้ยงปลาดุกยังไงไม่ให้แตกไซส์กันนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับปลาดุกที่นิยมเลี้ยงกันที่ขายกันในตลาดส่วนใหญ่จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับบิ๊กอุยกับรัสเซียนะครับ ของสายพันธุ์นี้คือนิยมสูงสุดนะครับในการเลี้ยง เป็นอาชีพนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องอะไรกับการเลี้ยงปลาดุกไม่แตกไซส์นะครับเพราะว่า ไอ้ปลาดุก2สายพันธุ์นี้ มันแตกไซส์ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือปลาดุกรัสเซียเนี่ยมันจะแตกไซส์ เรียกว่ามากกว่าปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ นี่เป็นองค์ประกอบแรกนะครับในการ เลี้ยงปลาไม่แตกไซส์นะครับ แต่ว่า หากเราจะเลี้ยงนะครับเราให้คำนึงถึงตลาดเป็นหลักนะครับ อย่าเพิ่งไปคำนึงถึงแตกไซส์ไม่แตกไซส์นะครับ ว่าตลาดของเราเนี่ย เขาต้องการบิ๊กอุยหรือรัสเซีย เราก็เน้นตลาดไว้ก่อนนะครับสำคัญกว่า แต่ถ้า ตลาด จะขายอะไรก็ได้เขารับซื้อหมดนะครับ ก็ บิ๊กอุยนะครับมันจะ แตกไซส์น้อยกว่ารัสเซียนะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับก็คือพันธุ์ปลานะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ เป็นความหนาแน่นในการเลี้ยงนะครับ แล้วก็น้ำ ก็เป็นองค์ประกอบอีก อันหนึ่งด้วยครับอีกปัจจัยหนึ่ง ความหนาแน่นนะครับ ที่ ผมเลี้ยงนะครับ ผมจะ เลี้ยงโดยประมาณนะครับ50ตัวต่อตารางเมตรนะครับ เพื่อนๆพี่น้องก็ลองคำนวณกันเอาเองนะครับว่าบ่อของเราเนี่ย มีกว้างคูณยาวคูณสูงคูณลึกเท่าไหร่ แล้วก็ คูณ50ตัวเข้าไปจะได้ ลูกปลาที่เราจะลงในเลี้ยงหน้าบ่อนั้นๆนะครับ นี่คือขนาดกำลังดีนะครับ ถ้าแน่นไปกว่านั้นก็ปลาอาจจะแตกไซส์นะครับ แตกไซส์เยอะ หรือว่าถ้า หลวมไปกว่านั้นก็ดีครับถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่อง ลงเยอะลงน้อย ถ้าลงสัก40ตัวต่อตารางเมตร ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ คือถ้าและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะครับ น้ำเนี่ยถ้าเรามีน้ำถ่ายเนี่ยจะดีมากนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับบ่อดินเนี่ย เลี้ยงหนึ่งครั้งไม่ต้องถ่ายน้ำเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีน้ำถ่ายก็ดีนะครับ ปลามันจะได้โตไวและโตเท่าๆกันนะครับ ผ่านไป2ปัจจัยนะครับ ปัจจัยเรื่องพันธุ์ปลา แล้วก็ปัจจัยเรื่องความหนาแน่น บวกปัจจัยน้ำนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเลี้ยงนะครับ ปัจจัยของการเลี้ยงนะครับ ก็คือการให้อาหารของเรานะครับ ควรจะให้กินอิ่มทุกมื้อนะครับ ไม่ว่าท่านจะให้วันละกี่มื้อ ต้องให้อิ่มทุกมื้อนะครับ ท่านจะให้วันละ2มื้อ3มื้อ หรือว่าท่านวันละมื้อนะครับ ต้องให้อิ่มทุกมื้อ ทุกตัวนะครับ หมายถึงอิ่มทุกตัวนะครับ มิเช่นนั้นนะครับ ปลาของท่านจะแตกไซส์ ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราให้ ปลาเรากิน สมมุติ2กระสอบก็เราให้กระสอบเดียวครับ ปลาตัวใหญ่จะได้แค่กินแค่ปลาตัวใหญ่นะครับ ปลาตัวเล็กก็อดนะครับ ทีนี้พอได้กินแค่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มันก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ไปครับ ตัวใหญ่มันก็จะโตแค่ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กมันก็อด แล้วพอสมมุติ มื้อต่อไป เราให้ ไม่อิ่มทุกตัวอีก มันก็จะได้แค่ตัวใหญ่อีกกินนะครับ ดูในกลุ่ม แบบนั้นครับ ตัวใหญ่มันจะมากินก่อน ตัวเล็กมันจะได้กินทีหลังนะครับ เมื่อตัวใหญ่อิ่มแล้ว ทีนี้พอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปลามันก็จะได้กินแค่ตัวใหญ่ ตัวเล็กมันก็เล็กอยู่ ตัวใหญ่มันก็ใหญ่ ใหญ่ไปเรื่อย ใหญ่ไปเรื่อย จนกระทั่งแตกไซส์นะครับ ทีนี้ปลาตัวเล็กมันทีนี้ปลาตัวใหญ่นะครับ มันจะกลับมากินปลาตัวเล็กทีนั้น จะทำให้เราขาดทุนไปอีก ปัจจัยนี้สำคัญมากนะครับ การให้อาหาร ก็จากประสบการณ์ และความรู้ของผมนะครับ ก็เท่าที่รู้ก็มีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหน มีอะไรอย่างอื่นเสริมก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับถ้าหากเป็น คลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ก็รบกวนขอ คนละไลค์คนละแชร์กันแล้วกันนะครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็ กดติดตามด้วยให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ